สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ เตือนกล้องจับความเร็วตำรวจได้ด้วยนะครับความละเอียดของเลนส์เขานะครับเขาให้ความละเอียดถึง 2.5K เนี่ยครับ Night Vision จะใช้ตรงนี้เราก็สามารถเสียบ ตรงนี้ได้เลยแล้วผมก็จะเก็บซ่อนสายด้านในนะครับ ด้านในคอนโซล สายไฟเราจะเดินเลาะขอบนี้ไปเลย แล้วก็ไปเดินใต้พรม ขึ้นมาด้านบนมาจบที่ตำแหน่งประมาณนี้ การเชื่อมต่อแอปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวแอปเขา แล้วก็ถ้าเราจะดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังนะครับ หรือจะดูไฟล์วิดีโอที่เขาบันทึกให้เราเนี่ยให้เข้ามาที่การ์ด SD เขาก็จะแบ่งเหตุการณ์เอาไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System ครับ เราอยู่กันในรถ Mercedes-Benz CLS 220D ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ CLS 220D คันนี้นะครับ ผมจะทำการติดตั้งกล้องบันทึกนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทเรานะครับ นี่ครับ กล้องให้ดูกล่องกันก่อนจะเป็นตัวนี้นะครับ แบรนด์ Mio นะครับ แล้วก็เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ชื่อรุ่นชื่อ MiVue J35 นี่เดี๋ยวให้ดูตัวจริงกัน นี่ครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ กระทัดรัดมาก แล้วก็การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ง่ายง่ายมากเลยนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ กล้องตัวนี้ดูผ่านแอปโหลดแอปอะไรต่างๆ ในมือถือได้ แล้วก็สามารถเตือนกล้องจับความเร็วตำรวจได้ด้วยนะครับ การใช้งานคือค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดของ เลนส์เขานะครับ เขาให้ความละเอียดถึง 2.5K หรือ 1440p เลยนะครับ ตอนกลางคืนชัดด้วยนะครับ ตอนกลางคืนใช้ได้เลยครับ เขารับประกันมาว่า เนี่ยครับ Night Vision Mio Night Vision ก็คือตอนกลางคืน เขาเอาอยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมทำการติดตั้งให้ดูนะครับว่าการติดตั้งในรถBenz CLS คันนี้จะติดตั้งแบบไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่เขาจะใช้ไฟนะครับ ก็คือไฟจุดบุหรี่นั่นเองนะครับ จะใช้ตรงนี้เราก็สามารถเสียบ ตรงนี้ได้เลย แล้วผมก็จะเก็บซ่อนสายด้านในนะครับ ด้านในคอนโซล นะครับ ซึ่งลูกค้าจะเห็นแค่นี้เองครับ เห็นแค่ปลายมือผมเนี่ยนิ้วโป้แล้วก็ ที่เสียบเบ้าจุดบุหรี่แค่นี้นะครับ ส่วนสายที่เหลือด้านในเนี่ย ผมจะเก็บไว้ด้านในหมดเลยสายที่เหลือเนี่ย เก็บซ่อนสายไว้ด้านใน แล้วเราก็จะทำการแปะ ตำแหน่งกล้องเนี่ยจะอยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูมุมอีกที นะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วเดินสายเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือว่า ตำแหน่งนี้ดีนะครับ ที่ ไม่เกะกะสายตาแล้วก็มุมมองของกล้องสามารถมองได้ ทั่วรถนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกตำแหน่งกันอีกที โอเค เดี๋ยวผมลงมือทำการติดตั้งก่อนนะครับ โอเคครับ เริ่มเลย นี่เห็นไหมครับ เห็นแค่สายแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ <coughs> สามารถเปิดปิดแกะได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เรียบร้อยละ วิธีการเดินสายไฟแค่ตรงเก๊ะกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบตอนที่เราจะทำการเซตตั้งค่ากล้องต่างๆ เลือกมุมกล้องต่างๆ ค่อยมาเสียบเนาะ นี่เราก็เก็บซ่อนสายไว้ด้านในหมดเลยนะครับ ในคอนโซล สายไฟเราจะเดินเลาะขอบนี้ไปเลย แล้วก็ไปเดินใต้พรม ขึ้นมาด้านบน มาจบที่ ตำแหน่งประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ เลือกมุมกล้องนะครับ เลือกตำแหน่งการแปะกล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เขาจะไม่มีจอใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้องโหลดแอป Mio เพื่อทำการเซตกล้องมานะครับ ช่องนี้เราก็จะเสียบ power ไป พอเราเสียบ ตัวกล้องแล้วนะครับ ไฟที่รอบๆตัวนี้ไฟบอกสถานะเขาจะติดขึ้นมาคือด้านนี้ แล้วปุ่ม control นะครับ จะมีอยู่ปุ่มหนึ่งตรงนี้ เป็นปุ่มเดียวเลยที่กล้องเขาให้มานะครับ เราจะ control จากตัวนี้นะครับ เมื่อกี้กล้องร้องให้ format SD card เราก็กด 3 ครั้ง 1 2 3
เริ่มต้นการฟอร์แมตการ์ด SD
นี่กล้อง
เริ่มการบันทึก
ถ้าขึ้นสถานะขึ้นไฟเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าสถานะนี้คือกล้องกำลังทำงานอยู่นะครับ กล้องปกตินะครับ เริ่มบันทึกแล้ว ตอนนี้กล้องเขาเริ่มบันทึกแล้ว เราสามารถ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้ก็คือต้องกดปุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ให้กล้องปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มากด1ทีแค่นั้น โอเค เดี๋ยว พอขึ้นสีส้มคือกล้องไม่ได้บันทึกนะครับ ตอนนี้เขาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาอยู่ เดี๋ยวเราไปเชื่อมต่อโดยใช้แอป Mio นะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ เปิด Wi-Fi ที่มือถือ on นะครับ จะชื่อว่า MiVue นั่นแหละครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ Password เราจะใส่ครั้งแรกครั้งเดียวก็คือ1ถึง0เลยครับ เรียงไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เลย แล้วตัวนี้นะครับ สีส้ม MiVue Pro การเชื่อมต่อแอปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวแอปเขา แล้วคราวนี้อันนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วเขาจะขึ้น MiVue J35 นะครับ มุมมองสดก็คือเราดูมุมกล้องตอนนี้ <coughs> เราจะเลือกมุมกล้องว่า ตำแหน่งเนี้ย มุมกล้องหน้ารถเป็นแบบไหนนะครับโอเค โฟกัสละ อันเนี้ย มุมกล้องหน้ารถเห็นไหมครับ จะคุมหมดเลย คุมหน้ารถเราหมดเลยนะครับ ความกว้างของเลนส์เนี่ยเขาให้มา 140 องศานะครับ ก็จะคุมทั้งหน้ารถเราได้เลย โอเค เดี๋ยวลองขยับ ขวาหน่อย โอเคครับ ประมาณนี้ นี่เราได้ตำแหน่งตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการ ยึด <coughs> แปะขากาวนะครับ ตัวกล้องจะเป็นขากาว 3M มา แล้วก็เอาตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือกล้องเขาจะมีฟิล์มมาให้นะครับ ฟิล์มตัวนี้ มากับชุดกล้องเลย ฟิล์มรองก่อนนะครับ ฟิล์มแผ่นฟิล์มรอง แล้วค่อยแปะยึดขากาวของกล้อง โอเค เราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนการติดตั้ง ทุกครั้ง ก็รอกาว 3M ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานกาว 3M ที่ติดมากับกล้องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถแปะได้เลย นี่ครับมุมกล้อง ที่ดูผ่านแอป MiVue Pro นะครับ กล้องสามารถปรับ หมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ แต่ซ้ายขวาไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้เราหมุนนะครับ หมุนตำแหน่งตัวเลนส์กล้องขึ้นลงได้ จะให้เห็นฝากระโปรงหน้านิดนึง อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังนะครับ หรือจะดูไฟล์วิดีโอที่เขาบันทึกให้เราเนี่ย ให้เข้ามาที่การ์ด SD เขาก็จะแบ่งเหตุการณ์เอาไว้ให้นะครับ มีเป็นโหมดปกติโหมดกิจกรรม ไฟล์รูปภาพ นี่ครับ จะแบ่งไว้ให้ ปกติก็คือเราขับรถปกตินั่นแหละนะครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไร เขาก็จะบันทึกของเขาไปให้นะครับ ส่วนกิจกรรมก็คือตอนที่เราขับรถเหมือนกัน ตอนที่กล้องจับแรงสั่นสะเทือนได้ เขาจะแยกเข้าโหมดกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะตกหลุมแรงหรือเกิดเหตุการณ์ชนนะครับ จะแยกเข้ากิจกรรมให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็มาเลือกดูเอา อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปดู คลิกเข้าไปเขาจะถามว่าจะดูตัวอย่างหรือจะดาวน์โหลดไฟล์นี้ ลองดูตัวอย่างดู
ฟอร์แมตการ์ด SD
นี่ครับ
เริ่มการบันทึก
กล้องสามารถบันทึกเสียงด้วยนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้การบันทึกเสียง ถ้าเราต้องการใช้คลิปนี้เรากดดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็แชร์ให้ประกัน แชร์ให้เพื่อนได้หมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ กล้องตัวนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล้องแบรนด์ Mio นะครับ รุ่นเขาจะชื่อว่า MiVue J35 นะครับ สนใจก็ติดต่อทีมงาน Hitech Microsystem ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ